เอากรอบสิค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับช่องน้อง Mad TV ใช้คนละเครื่องกันเลยนะคะทุกคน อีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องของน้องมัดนะคะ อีกเครื่องหนึ่งเครื่องของน้องมุกนะคะ วันนี้นะเราจะมาเล่น Minecraft เลยค่ะด้วยใช้เครื่องสองคนกันเลยเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะจะเป็นหน้าอวตารตัวเล็กเลยนะคะที่มีหนวดตัวเล็กนะคะ ตอนแรกให้กดไปที่สร้างโลกพร้อมกันนะ แต่ว่าพี่จะสร้างโลกและอีกคนนึงรอเครื่องก่อนนะ โอเค บ๊ายบายเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคแล้วนะคะว่า อีกเครื่องหนึ่งก็รอเพื่อนก่อนนะคะ เมื่อกี้สร้างโลกเสร็จแล้วนะคะเผยทำเยอะหน่อย นะคะอ้าวมีคนเข้ามาแล้วไม่มีชื่อโลกเลยนะคะ นี่มันจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะทุกคน ใครจะ มาก่อนนะ อ้าวคนนึงมาก่อน อ้าว My Melody โอ้ เกิดบนเขานะคะ อีกเครื่องที่ต้องลำบากเครื่องสองอันเลย นะคะ ไม่ไหว อ่ะเสร็จแล้ว น้องก็หันมาตรงนี้ว่าคือใครนะคะ ที่อยู่สูงเหรอ ไบโอหิมะนะคะ หันหน้ามาปกติก่อน ชึบ โอเคนะคะ เห็นหน้ากันแล้วค่ะ นี่น่ารักน่ารักน่ารัก ทุกคนนะคะ เราจะอุ้มคนนี้ไหมคะ อุ้มไม่ได้นะคะ ต้องพาเขาอ่ะ ต้องพาเขานะคะ อืม ตามมากับพี่ได้ไหมน้อง เอาไป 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 เอา เอาทุกคนเราก็ออกจากเกมเลยนะคะ มา มาเล่นสมิโต้กันเถอะ เล่นคน ชื่อเอาวางไว้นี้ก่อนนะคะ สร้าง ไป เอ่อ อีก อีกเครื่องหนึ่งจะไปนะคะ โอเค พี่จะรอนะ ส่วนเครื่องนี้สามารถเปิดลำโพงได้ เฮ้ย เห็นคะเราให้เขาโทรหามากกว่า มีหกคน หาโทรหา อ้าวโทรหาผิดคน กดว่ารับ ก็ทำไว้รอ โอ้โหโทรหาผิดคนนะคะ อ่ะ เขาคุยกับเพื่อน เดี๋ยวได้เสียงเปิดลำโพงนะคะ มามาคุยด้วยกันหน่อย โอ้โห
โอ้โห
โคตรจะมันเลยนะคะ
โคตรจะมันเลยนะคะ
อีกเครื่องหนึ่งไปอยู่ตรงนู้นดีกว่านะคะ
อีกเครื่องหนึ่งไปอยู่ตรงนู้นดีกว่านะคะ
ชิบ ชิบ โอ้ทุกคนพูดอย่างเซ็งเลยอ่ะ พูดอย่างเซ็งสองคนนี้จะเป็นสาวด้วยกันนะคะ มาคนนี้ค่อยตามมาที่หลังอ่ะเดี๋ยว ให้ค้างไว้ก่อนนะข้ามสะพาน จะให้เขามาเล่นด้วยนะ คนเยอะอยู่นะ มีหกคนนะก็เราเพิ่มมาสองคนก็เป็น เป็นเมื่อกี้มีสี่คนนะคะ โอ้อุตส่าห์คนนี้ใช่ไหมทำไมอ้าวมีคนวิ่งเล่น เอ่อน้องมัดดาวอยู่นะ นี่น้องมัดอยู่นิ่งมากเลยนะคะพี่ก็ขึ้นมาข้างบนนะคะจะส่งในเอ่อช่อง สองคนเลยนะคะ โอเค ต่อไปเครื่องนี้ เดี๋ยวเปิดลำโพงไม่ได้นะคะว่ามันจะเสียงดังนะคนคน โอเคนะคะเราก็เอาเครื่องหนึ่งแต่ว่าเราต้องกดพร้อมกันมันไม่ลำบากนะคะขอหยุดก่อนนะแต่ว่ายังไม่ได้ตัวลาไปก่อนนะคะ อ่าเปิดลงเปิดสองเครื่องเอ้า เอาไปไม่ทันเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย มา อุตส่าห์อ่ะ อุตส่าห์ขอเล่น อ้าวจะไปไหนล่ะพี่น้อง อ่าให้คนนี้เล่นก่อนนะคะโอเคกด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  อ้าวไปแล้ว โอเคเราก็รอตรงนี้นะคะ เต้นหมุนหมุนเลยน้องสู้ๆนะโอเคค่ะหนูจะสู้ๆนะคะ อ่ะ ทุกคนไม่ได้เล่นสไลเดอร์พี่ไม่ อ่าไปนะ ชิ อ้า ไม่มันจะยืนตรงนี้ก่อนแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งรอก่อนนะพี่จะลังมานะ เฮ้ กดโอเคมาแล้วน้องพร้อมหรือยังคะ มาจะถ่ายกล้องครึ่งหนึ่งนะคะว่าพี่อยู่ไหน โอเคค่ะจะลังมาค่ะ อ้ามาแล้ว บ๊ายบายโอเคนะคะอย่าเพิ่งตัวละแค่ไปกินข้าวนะ
ไอ้นี่นี่จำได้ละ
โอเคนะคะก็มาแล้วนะคะ กินไปเผลอกินข้าวเย็นนิดหน่อยอ่ะ ว่าเผื่อจะตอดกัน <laughs> นะคะ เดี๋ยวให้คนนึงไปไปนั่งตรงนี้ก่อน
ว่าแต่ตอนโน้ตเนี่ยของแสดงไล่ซื้อ
เอ้า เอออีกคนนึงละมีใครเข้ามาอีกแล้ว ชุบ
ตอนโน้ต
นี่ทำไมนั่งไม่เหมือนกันเลยเนี่ย
ชอบเบียร์ชอบทุเรียน
เอ้า ทุกคนน้องก็ขุดออกเลยนะ โอเค ถ่ายรูปไหม
ว่าเขาจะ เขาจะได้ปลาเขาจะได้ปลาระเบิดสตาร์ทไปก่อนเลย
โอเคนะคะน้อง
เขาแลนเขา
พี่จะถ่ายรูปกับน้องนะคะ ชึบชึบ
มันคน
โอเคค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ถ่ายชึบ
อยากอยากอยากตะโน
แล้วก็เก็บไว้โอเค แง่ถ่ายเสร็จแล้ว โอเคค่ะหาน้องไปนึง อุ้ย แป๊บนึงนะคะทุกคนขออยู่ก่อนแป๊บนึง อยู่แป๊บ โอเคค่ะอยู่เครื่องนึงจะไปนอนพักกันเลยนะคะจะไปด้วยนะคะ แต่ว่า จะไปทางนี้อ่ะเมื่อกี้จำได้ว่าน้องไปทางนี้แล้วน้องเลยเยอะอ้าว ทำไมตรงนี้ทำไมไม่เห็นแล้ว
แค่แบบเป็นคนใจกว้างไอ้เหี้ยหมวกมุก
น้องมานอนตรงนี้นี่เองค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบุยบุยบายบายพูดเล่นนะคะบายบาย